ไม่มีรอย แหว่งเลยนะครับใบยังอยู่ปกติเลยเราจะใส่พริกด้านไหนนะครับพริกด้านไหนก็ได้นะครับเพราะนี่นะครับยังตัดขาดนะครับ ขาดท่อนเลยนะครับผมนะครับต้นหนาๆนะครับยังตัดได้ สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ฝนตกนะครับค่อนข้างที่ว่าจะบ่อยนะครับก็สำหรับใครที่ทำเกษตรนะครับหรือทำสวนปลูกผักอะไรพวกนี้นะครับก็จะพบกับปัญหาที่ว่า ต้นหญ้านะครับหรือพวกวัชพืชของเรานะครับค่อนข้างที่ว่าจะอุดมสมบูรณ์เลยนะครับอีกหนึ่งอุปกรณ์ ที่เราต้องมีสำหรับใช้ในสวนผักนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับก็จะต้องเป็นเครื่องตัดหญ้าเลยนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องมีนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับซึ่งในสวนผักของผมเนี่ยคือผมก็ต้องมีไว้นะครับเพื่อที่จะ ตัดหญ้านะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำการนะครับทดสอบนะครับใบตัดหญ้านะครับใบ ตัดหญ้าตัวนี้นะครับจะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยนะครับผมนี่ แกะกันดูเลยนะครับ ใบตัดหญ้านะครับใบตัดหญ้าตัวนี้นะครับที่ผมมาทำการทดสอบในวันนี้นะครับก็เป็นใบตัดหญ้าตรามงกุฎนะครับครับหนาอยู่ที่ 1.4 มิลลิเมตรนะครับส่วนความกว้างนะครับความกว้างตรงนี้ 3.5 นะครับความกว้าง 3.5 นิ้วนะครับส่วนความยาว นี่นะครับอยู่ที่ 12 นิ้วนะครับในส่วนของคมนะครับคมของใบตัดนะครับสามารถ มีทั้งสองฝั่งนะครับมีฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับซึ่งเราสามารถที่จะใส่ ด้านไหนก็ได้นะครับถ้าเผื่อเวลา เราตัดหญ้าแล้วนะครับสมมุตินะครับว่าหมดคมนะครับแล้วคือเรา ไม่สะดวกกับการที่ต้องเอาไปลับหรือไปเจียใหม่นะครับเราก็แค่พลิกมาอีกด้านหนึ่งได้นะครับซึ่งตัวใบนะครับได้ออกแบบมา นี่นะครับมีให้ตัดได้ทั้งสองฝั่งอยู่แล้วนะครับสองด้านเลยนะครับเราสามารถที่จะใส่ด้านไหนก็ได้นะครับนี่ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำการทดสอบใบตัดหญ้ากันนะครับผมไปซึ่งใบตัดตัวนี้นะครับก็จะเหมาะกับเป็นกับพวกนะครับเครื่องตัดหญ้าที่เป็นสายสะพายแบบนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้คือตัวใบตัดเดิมนะครับใบตัดเดิมที่ผมใช้นะครับตัวนี้ ก็คือว่ามันแถมมากับเครื่องตัดหญ้านะครับ นี่ก็จะคล้ายๆกันนะครับนี่12 นิ้วเท่ากันนะครับผมนี่12 นิ้วเท่ากัน ถ้าเปรียบเทียบความหนากันนะครับตัวนี้บางมากนะครับแผ่นนี้จะบางนะครับอันตัวใบตัดตัวนี้นะครับผมว่าค่อนข้างที่ว่าจะหนาโอเคเลย แต่วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไม่ตัดใบนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทำการตัดด้วย นี่เลยใบตัดใบนี้กันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรา เปลี่ยน ใบตัดกันก่อนนะครับผม นะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมก็ เปลี่ยนใส่แล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นของใบตัวเดิมนะครับที่ผมใช้นะครับนี่เอาวางไว้นี่เลยนะครับอันนี้ก็ ใส่ไปแล้วใหม่นะครับข้อดีของใบตัดประเภทนี้นะครับก็คือเราจะใส่พลิกด้านไหนนะครับพลิกด้านไหนก็ได้นะครับเพราะคือมีคมตัดอยู่ตั้งสองฝั่งนะครับสองฝั่งเลยนะครับเรา สามารถที่จะใส่ด้านไหนก็ได้นะครับ นี่นะครับ ความยาวเท่ากันนะครับ12 นิ้ว12 นิ้วเท่ากันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลอง ตัดหญ้ากันดูนะครับ ก็ในส่วนของที่ได้ทำการตัดหญ้าไปนะครับ อันเมื่อกี้นะครับมันจะเป็นแต่จำพวกหญ้าอ่อนนะครับพวกหญ้าอ่อนนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปทดสอบกับต้นหญ้าที่ว่ามันแข็งกว่านี้นะครับแล้วหญ้าเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็อาจจะมีเป็นต้นกะเพราอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองทำการตัดดูนะครับหญ้าค่อนข้างที่ว่าจะเยอะมากนะครับ หญ้าสูงด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้แล้วมันจะมีเป็นต้นพวกต้นกะเพราอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการตัด ให้โล่งทั้งหมดนี่เลยนะครับ นะครับท่านผู้ชมก็สำหรับต้นหญ้านะครับ ที่ผมได้ทำการตัดไป ตรงบริเวณนี้นะครับ นี่ละตัดยาวไปอย่างนู้นนะครับ ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับ มีสารพัดหญ้าเลยนะครับ ทั้งหญ้าอ่อนแล้วก็ หญ้าแข็งนะครับ มีหมดนะครับ นี่นะครับ ดูรอยผมตัดต้นกะเพรา นะครับ ต้นกะเพราผมก็ตัดทิ้งนะครับ ดูจากลักษณะนะครับ โอ้โห ขนาดนี้ก็ตัดได้นะครับ นี่ตัดขาดกระจุยหมดเลยนะครับ ผม ตัดแบบยาวไปเลยนะครับ ตัดทั้งหญ้าทั้ง ต้นกะเพรานะครับ ผมตัดทิ้งหมดเลยตรงนี้ก็คือผมคิดไว้ว่าจะตัดทิ้งอยู่แล้วนะครับ นี่มาดูใบที่ใบตัดกันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ ผมตัดทั้งต้นกะเพราเลยนะครับ ต้นกะเพราเนี่ยคือยังไงมันก็แข็งกว่าหญ้าอยู่แล้วนะครับ นี่ มาดูกันที่รอยใบตัดนะครับ ในส่วนของใบตัดนะครับ มันจะอยู่ด้านนี้นะครับ เพราะว่าตัวใบจะหมุนไปทางด้านนี้นะครับ นี่ มาดู ร่องรอยนะครับ ไม่มีรอย แหว่งเลยนะครับ ใบยังอยู่ปกติเลย นะครับ นี่สังเกตนะครับ นี่ใบเรียบ อยู่ปกติเลยนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกัน ก็นี่นะครับ ในส่วนที่ตัดนะครับ นี่ ตัด ยาวเลยนะครับ ผมตัดยาวเลย ตัดต้นกะเพราขาดหมดเลยนะครับ ที่ผมว่านะครับ ก็คือ ต้น กะเพรานะครับ ต้นหนาๆนะครับ ยังตัดได้นะครับ ตัดขาดท่อนเลยนะครับ นี่ จะให้ดู เป็นรอย รอยตัดไปเลยนะครับ สำหรับตัวใบตัดตัวนี้นะครับ ผม ดูแล้วนะครับ ค่อนข้างที่ว่าจะใช้งานได้โอเคเลยนะครับ หนาคมดีด้วยนะครับผมชมก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาใบตัดหญ้านะครับ เอาไว้ใช้ในสวนผักของตัวเองสำหรับใบตัดหญ้าตามงกุฎนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครได้หลาย ๆ คนนะครับผมก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับ ใบมีดตัดหญ้าตามงกุฎตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับผมนี้นะครับ ถือว่าใบตัดหญ้าตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่ว่าจะตอบโจทย์ผมเลยนะครับ ตัดหญ้าได้แบบโอเคมากนะครับ ตัด ทั้งต้นกะเพราทั้งอะไรโอ้ตัดได้ขาดหมดนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ